ผมเชื่อว่าทุกๆคนนะครับล้วนแล้วแต่จะผ่านการมีความรักมาแล้วทั้งสิ้น ซึ่งแน่นอนว่าบางคนเนี่ยก็สมหวังบางคนก็ไม่สมหวังนะครับ เรื่องราวในวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวความรักของคนสองคน ที่ได้ให้คำมั่นสัญญากันเอาไว้ แต่กลับมีอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับมาพลัดพรากจากพวกเขาทั้งสองคนไป บอกเลยว่าเรื่องราวในวันนี้นะครับน่ากลัวแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเรื่องนี้นะครับถูกส่งเข้ามาโดยคุณวัด แต่ว่าเหตุการณ์ที่ผมจะเล่าต่อไปนี้เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับคุณวัดนะแต่ว่ามันเกิดขึ้นกับครอบครัวของเพื่อนเขา เรื่องนี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 32 หรือว่าผ่านมาประมาณสัก35 ปีละ ถ้าย้อนกลับไปในสมัยนั้นก็คือตอนนั้นเนี่ยตัวคุณวัดที่เป็นเจ้าของเรื่องที่ส่งเข้ามาเลยนะครับ เขายังเรียนอยู่ช่วงชั้นมัธยมอยู่เลย ตัวคุณวัดเขาจะมีเพื่อนสนิทอยู่ด้วยกันทั้งหมด3คน ซึ่งคบกันมาตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมแล้วก็คบหากันมาเรื่อยจนมาถึงขั้นเรียนมหาลัย หนึ่งในนั้นก็จะมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าจอม ช่วงสมัยนั้นเนี่ยตัวคุณวัดเองกับตัวจอมเนี่ยก็มักจะสนิทสนมแล้วก็ไปมาหาสู่กันที่บ้านอยู่บ่อยครั้ง และทุกครั้งที่ไปเล่นบ้านของเจ้าจอมเนี่ย ถ้ามันดึกเกินไปหรือว่ากลับบ้านไม่อยากกลับบ้านหรืออะไรเงี้ยก็จะนอนอยู่ที่บ้านเจ้าจอมกันเป็นประจำอยู่แล้ว ครอบครัวของจอมนะครับจะประกอบด้วยกันทั้งหมด3คน จะมีคุณแม่มีพี่สาวแล้วก็มีตัวของจอมเอง ซึ่งคุณพ่อเนี่ยเสียไปตั้งแต่ตอนที่ทั้งคู่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะครับยังเรียนอยู่ ทุกครั้งที่ตัวคุณวัดเขาจะต้องไปนอนพักไปนอนเล่นบ้านของจอมเนี่ย จอมก็มักจะชอบเล่าเรื่องปัญหาส่วนตัวให้คุณวัดฟังเป็นประจำ อารมณ์ประมาณเหมือนแบบว่าแกมเล่าแกมบ่นเหมือนระบายอะไรประมาณนั้นนะครับ และปัญหาเหล่านั้นก็คือปัญหาของพี่สาวของจอม ในช่วงสมัยนั้นพี่สาวของจอมเนี่ยเธอเรียนเกี่ยวกับวิชาชีพพยาบาล ซึ่งตัวเธอเองเนี่ยคบหากับแฟนหนุ่มคนหนึ่ง ซึ่งแฟนหนุ่มคนนี้ชื่อว่าต้านะครับ แฟนคนนี้เนี่ยคนที่ชื่อต้าเนี่ยจะเป็นรุ่นพี่ปีหนึ่งแล้วก็เรียนคนละคณะกันเรียนคนละสายกันแต่ว่าคบหากัน ซึ่งแน่นอนหรอว่าตัวพี่สาวเนี่ยเธอเรียนพยาบาลเนาะการที่เรียนพยาบาลก่อนที่จะจบมันก็จะต้องมีการฝึกงานมีการขึ้นวอร์ดต้องไปสถานที่จริงก็คือพูดง่ายๆว่าคือฝึกงานอยู่ที่โรงพยาบาลเลย มันค่อนข้างที่จะทำงานหนักทำงานเหนื่อยแล้วก็เวลาไม่ตรงกันเท่าไหร่ มันก็เลยทำให้ช่วงนั้นทั้งสองคนเนี่ยทั้งตัวพี่สาวแล้วก็แฟนที่ชื่อต้าเนี่ย มักจะทะเลาะกันเป็นประจำอย่างที่บอกนะครับว่าตัวผู้ชายเนี่ยเขาเป็นรุ่นพี่ปีหนึ่ง หลังจากที่เขาเรียนจบมหาลัยแล้วปุ๊บเขาก็ตั้งใจว่าจะกลับไปที่บ้านกลับไปอยู่บ้านไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ที่นู่น ซึ่งตัวของพี่สาวเองเนี่ยก็ไม่สบายใจ ทั้งๆที่ว่าตอนที่อยู่ด้วยกันคบหากันเนี่ยมันก็แทบจะไม่ได้คุยไม่มีเวลาให้กันอยู่แล้ว แล้วตัวผู้ชายจะมาขอกลับบ้านเนี่ยมันก็ยิ่งห่างเหินกันเข้าไปใหญ่ ช่วงนั้นตัวพี่สาวก็ทั้งร้องไห้ทั้งงอแงเหมือนคนเอาแต่ใจนะครับ ตัวผู้ชายเองเนี่ยก็เลยบอกว่า อ่ะงั้นเอางี้ งั้นเดี๋ยวถ้าเธอเรียนจบเนี่ยเดี๋ยวเราจะบวชแล้วก็จะขอเธอแต่งงานเลยแล้วกันโอเคหรือเปล่า คราวนี้พอพี่สาวเธอได้ยินแบบนั้นเนี่ยเธอก็รู้สึกสบายใจขึ้นนะครับว่า อย่างน้อยๆเนี่ยรออีกสักปีหนึ่งก็จะได้แต่งแล้วก็มีชีวิตคู่เป็นฝั่งเป็นฝาแล้ว เพราะว่าในยุคสมัยนั้นเนี่ยเมื่อประมาณสัก30กว่าปี35ปีเนาะ การที่คนเราจะคบกันแต่งงานกันเร็วเนี่ยมันเป็นเรื่องปกตินะครับ คราวนี้พอถึงเวลาที่ฝ่ายชายตัวคนชื่อต้าเนี่ยจะต้องกลับไปที่บ้านอันนี้ทางคุณวัดเขาก็ไม่ได้บอกนะครับว่าจังหวัดอะไร ก็คือกลับไปที่บ้านไปหาพ่อหาแม่แล้วก็นัดเพื่อนในละแวกแถวนั้นว่า เนี่ยกูเรียนจบแล้วนะกูกลับมาแล้วเดี๋ยวจะมานั่งดื่มกินสังสรรค์กันซะหน่อย ในช่วงเวลานั้นเองตัวคนชื่อต้าเนี่ยก็เข้าไปหาคนในครอบครัวไปคุยกับพ่อกับแม่ว่า เนี่ยผมเรียนจบแล้วนะก็อยากจะบวชแล้วก็อยากจะแต่งงานอยากจะขอเมีย แต่ว่าไม่รู้จะมีโอกาสหรือเปล่า ซึ่งผู้ชายเนี่ยพูดออกมาแบบนี้ ในตอนนั้นเองทั้งครอบครัวก็ยังไม่ได้คิดอะไรนะยังไม่ได้คิดอะไรกับคำพูดนี้สักเท่าไหร่ ก็คิดว่ามันเป็นคำพูดธรรมดาธรรมดาคำหนึ่ง หลังจากนั้นหลังจากที่ต้ามาคุยกับพ่อแม่เสร็จปุ๊บก็ ขับรถไปอีกหมู่บ้านหนึ่งเพื่อที่ว่าจะไปนัดเพื่อนกินเหล้ากินเบียร์กัน ปรากฏว่าช่วงเวลานั้นเนี่ยมันก็ดึกมากแล้วนะครับประมาณสัก 4-5 ทุ่มแล้วล่ะ ก็นั่งกินสารทุกข์สุขดิบคุยกันกับเพื่อนไปตามภาษา จนกระทั่งรู้สึกว่าเหล้าเบียร์มันหมดตัวคนชื่อต้าเองเนี่ยก็เลยขออาสาที่จะขับรถไป ซึ่งตอนนั้นก็มีเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มในแก๊งเนี่ยขอไปด้วย ซึ่งทั้งคู่ก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ ออกจากหมู่บ้านไปเพื่อที่ว่าจะไปร้านชำที่มันเปิดดึกๆนะครับไปซื้อเหล้าซื้อเบียร์มานั่งกินกันต่อ ปรากฏว่าพอหลังจากที่ต้าขับรถไปเนี่ย ก็ขับได้ไปประมาณสักเกือบๆร่วมๆครึ่งชั่วโมงเห็นจะได้ ซึ่งเพื่อนในกลุ่มในแก๊งเนี่ย เริ่มรู้สึกผิดสังเกตแล้ว เพราะว่าทำไมมันถึงไปนานจัง เซเว่นเนี่ยมันขับรถข้ามคลองไปเลี้ยวขวาไปนิดนึงเนี่ยก็ถึงร้านละขอโทษนะครับไม่ใช่เซเว่นนะมันเป็นร้านชำ คือไอ้ร้านชำที่ซื้อเหล้าซื้อเบียร์กันเป็นประจำเนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่ห่างไกลจากจุดที่เขานั่งกินเบียร์กันสักเท่าไหร่นะครับ แต่ทำไมต้ารู้สึกไปนานจังทำไมรู้สึก ขับรถไปตั้งนานแล้วทำไมยังไม่กลับมา เพื่อนในกลุ่มคิดได้แบบนั้นก็เลยสะกิดกันแล้วก็บอกว่าเฮ้ย ป่ะเดี๋ยวมึงลองไปตามมันดูดิมันถึงไหนแล้วเนี่ย ปรากฏว่า พอเพื่อนขี่รถไปเนี่ยไปถึงปุ๊บ ปรากฏว่าสิ่งที่เห็นในตอนนั้นก็คือ เพื่อนที่ชื่อต้ากับเพื่อนอีกคนหนึ่งที่ นั่งรถมาด้วยกันเนี่ย เกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตคาที่อยู่ตรงบริเวณข้างทางเลยนะครับ คือตอนนั้นเนี่ยมีคนมามุงดูแต่ว่ายังไม่มีเจ้าหน้าที่กู้ภัยยังไม่มีใครติดต่อมาทางนั้น ในตอนนั้นเองพอกลุ่มเพื่อนเห็นแบบนั้นเนี่ยก็ตกใจช็อกเลยด้วยความที่ว่าตัวเองไปคนเดียวเนี่ยก็ทำอะไรไม่ถูก ก็เลยตัดสินใจขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนกลับมาบอกกลุ่มเพื่อนว่า เฮ้ยพวกมึงตอนนี้ไอ้ต้ามันเกิดอุบัติเหตุรถชนตอนนี้เสียชีวิตไม่รู้เสียชีวิตหรือเปล่าแต่ว่านอนกองอยู่กับพื้น เพื่อนทุกคนก็ตกใจแล้วก็เฮโลกันมาตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยนะครับ ปรากฏว่า สิ่งที่เห็นอยู่ตรงนั้นก็คือช่วยอะไรไม่ได้ละทำอะไรไม่ได้ก็ได้แต่รอเจ้าหน้าที่กู้ภัยมา พอทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาถึงเนี่ยก็ถามว่าใครเป็นญาติหรือเปล่าใครรู้จักคนเจ็บคนป่วยคนตายคนนี้บ้างหรือเปล่า เพื่อนทุกคนก็บอกว่าผมครับผมเป็นเพื่อน แต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยกลุ่มทุกคนไม่มีใครกล้าบอกกับพ่อแม่ของต้าเลยนะแม้แต่คนเดียวเพราะว่ากลัวว่าท่านจะด่าว่าเอาลูกตัวเองเนี่ยมานั่งกินนั่งดื่มแล้ว พาลูกเขามาตายหรือเปล่า เพื่อนๆก็เลยยังไม่กล้าที่จะบอก จนทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิเนี่ย นำศพไปที่โรงพยาบาลปรากฏว่า ถึงรู้ว่าต้าเนี่ยเสียชีวิตแล้วเสียชีวิตตั้งแต่ตอนที่จุดเกิดเหตุแล้ว ในช่วงเวลานั้นเองเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาประมาณสัก 2:00 เกือบ 3:00 แล้วล่ะ ซึ่งตอนนั้นน่ะก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าทางพยาบาลเนี่ยก็ ขยันขยอบอกให้ญาติเนี่ยญาติคนตายที่เป็นญาติจริงๆเนี่ยมาติดต่อดูศพมาขอรับศพไป ซึ่งเพื่อนก็ไร้ซึ่งทางออกนะครับก็เลยจำใจที่จะต้องขับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย ไปบอกกับคุณพ่อคุณแม่ของต้า ซึ่งในช่วงสมัยนั้นเนี่ยมันยังไม่มี โทรศัพท์นะครับก็ต้องขับรถไปบอกกับตัว ปรากฏว่าพอไปถึงบ้านพ่อแม่ต้าปุ๊บ ก็ไปเรียกอยู่สักพักหนึ่งพักใหญ่ๆเลยแหละกว่าจะมีคุณพ่อเขาเดินออกมา เพราะว่าเวลานั้นเนี่ยทุกคนในบ้านก็นอนกันหมดแล้วล่ะ ปรากฏว่าพอพ่อเดินลงมาจากบ้านเนี่ยเพื่อนก็บอกว่า พ่อทำใจดีๆนะครับ ตอนเนี้ยต้ามันเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตแล้วตอนนี้ศพอยู่ที่โรงพยาบาล ซึ่งพอพ่อแกได้ยินแบบนั้นเนี่ยแกก็ด่าสวนกลับมาเลยนะบอกว่าไร้สาระ ลูกเขาจะตายได้ไงไอ้ต้าจะตายได้ไง เมื่อตอนเที่ยงคืนเนี่ยมันเพิ่งกลับมาบ้านมาอาบน้ำอาบท่ายังคุยกันอยู่เลยแล้วมันเพิ่งขึ้นไปบนบ้านเมื่อกี้นี้เอง ซึ่งพอเพื่อนได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็ตกใจก็ไม่เชื่ออีกเหมือนกันเพราะว่าตัวเองนะเห็นศพมากับตา ก็เลยบอกกับพ่อไปว่า พ่อใจเย็นๆก่อนไอ้ต้ามันตายแล้วจริงๆตอนนี้ศพอยู่ที่โรงพยาบาลถ้าพ่อไม่เชื่อเนี่ยพ่อไปกับผมเลย แต่ด้วยความที่ว่าน้ำเสียงของเพื่อนที่ไปบอกไปคุยกับพ่อเนี่ยมันก็ทั้งสั่นเครือนะครับอารมณ์เหมือนประมาณแบบว่าคนเจอเหตุการณ์ช็อกมาจริงๆเนี่ย พ่อก็เริ่มแปลกใจละส่วนเพื่อนที่มาบอกก็เริ่มแปลกใจเหมือนกันว่าทำไมพ่อถึงพูดแบบนั้น เพราะว่าต้าเนี่ยออกไปตั้งแต่ 4-5 ทุ่มแล้วนะออกไปซื้อเบียร์ตั้งแต่ 4-5 ทุ่มแล้ว แล้วเที่ยงคืนตีหนึ่งมันจะกลับมาบ้านได้ยังไง ในตอนนั้นพ่อก็เลยบอกว่าถ้ามึงไม่เชื่อเนี่ยมึงก็เข้ามาดูในบ้านสิมันอยู่ข้างบนน่ะมึงขึ้นไปเลย เพื่อนก็เลยเดินเข้าไปทั้งที่รู้แหละว่ามันไม่มีอะไรแน่นอนเพราะว่าศพต้าเนี่ยมันอยู่ที่โรงพยาบาล ปรากฏว่าพอเพื่อนเข้าไปในบ้านปุ๊บขึ้นไปบนบ้าน ต้าก็ไม่อยู่ในบ้านจริงๆ ทั้งพ่อทั้งแม่ก็แปลกใจ เริ่มใจเสียเริ่มหวาดหวั่นละ ก็เลยตกลง ตามเพื่อนมาดูศพต้าที่โรงพยาบาล ปรากฏว่าพอมาเห็นศพต้าเนี่ยทั้งพ่อทั้งแม่ก็เข่าทรุดไปเลย เพราะว่าวันเนี้ย ลูกชายตัวเองเพิ่งมาพูดว่า ลูกเขาอยากจะบวชแล้วก็อยากจะแต่งงานอยากจะมีฝั่งมีฝากับเขาสักที แต่คำพูดของต้าก็คือไม่รู้ว่าจะมีโอกาสหรือเปล่า ซึ่งไอ้คำพูดนั้นแหละมันก็เลยมา เหมือนกระแทกเข้าหัวคนเป็นพ่อเป็นแม่ทันทีเลยว่า ลูกพูดออกมาแบบนี้มันเป็นลางหรือเปล่า คราวนี้พอทุกอย่างมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ย เรื่องมันก็ไปเข้าถึงหูพี่สาวจนได้ ในตอนนั้นเองพี่สาวก็ช็อกไปเลยรู้สึกร้องไห้ทุรนทุรายทำอะไรตัวไม่ถูกเลยตอนนั้นเพราะว่าพี่สาวเนี่ยรักแฟนคนนี้มาก จากนั้นเธอก็เดินทางมาจากกรุงเทพแล้วก็มาทำพิธีงานศพแฟนนะครับ ซึ่ง3วันที่จัดพิธีงานศพเนี่ย เธอเอาแต่ร้องไห้ไม่หยุดเลย ไม่กินไม่นอนน้ำหนักนี่ซูบผอมไปเลยนะครับจำแทบไม่ได้เลย จนหลังจากที่เสร็จงานศพ พี่สาวก็กลับมาที่บ้าน ปรากฏว่าพอหลังจากนั้นเนี่ย อาการพี่สาวของไอ้เจ้าจอมก็เปลี่ยนไป กลายเป็นคนละคนไปเลยกลายเป็นคนเงียบเก็บตัวไม่ลงมากินข้าวกับที่บ้าน กลายเป็นคนเงียบเก็บตัวไม่ลงมากินข้าวกับคนที่บ้านเลย ในช่วงนั้นพี่สาวเธอก็ใช้ชีวิตอยู่แบบเนี้ยใช้ชีวิตแบบเหม่อลอยไม่คุยกับใครไม่ทำอะไรทั้งสิ้น จนกระทั่งมันมีอยู่วันหนึ่ง วันนั้นทางมหาลัยเนี่ยก็โทรมาหาผู้ปกครองที่บ้าน ก็บอกว่า ลูกสาวคุณเนี่ยตอนนี้ผลการเรียนย่ำแย่มากเลยนะ จากตัวพี่สาวเองที่เป็นคนเคยเรียนดีเคยเรียนเก่งนะครับ กลับกลายเป็นว่าตอนนี้เธอไม่เอาอะไรเลย เอาแต่เหม่อลอยถามอะไรก็ตอบไม่ได้ แล้วถ้าผลการเรียนยังเป็นแบบนี้อยู่เนี่ย อาจารย์แกก็แนะนำว่าอยากให้พักการเรียนไปก่อน ไว้สติกลับมาไว้ทำใจได้อะไรได้เนี่ย ค่อยกลับมาเรียนใหม่จะดีกว่า พอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บทางที่บ้านเนี่ยก็เลยพาไปพบคุณหมอไปพบจิตแพทย์นะครับ ซึ่งทางคุณหมอเนี่ยก็ให้การวินิจฉัยมาว่า ลูกสาวคนนี้ เกิดจากอาการช็อกมากเกินไปก็คือมีเรื่องหดหู่เข้ามาในชีวิตเนี่ย แบบเฉียบพลันมันก็เลยมีอาการแบบนี้ได้มันถือว่าเป็นเรื่องปกติ ซึ่งคุณหมอก็แนะนำมาว่าให้พักการทำงานพักการเรียนพักอะไรที่มันต้องคิดมากฟุ้งซ่านไปก่อนก็แล้วกันน่าจะดีกว่า คราวนี้พอกลับมาปุ๊บทางพ่อแม่ก็เลยตัดสินใจ drop เรียนพี่สาวไปก่อนช่วงนั้น ก็คือช่วงนั้นทางครอบครัวก็คอยประคับประคองกันไป แต่ว่าในทุกๆวันในช่วงกลางดึกเนี่ย พี่สาวเธอมักจะนอนละเมอ แล้วก็เพ้อแต่ชื่อต้า ต้า ต้า เธอจะนอนละเมอเรียกแบบเนี้ยเป็นประจำ ก่อนจะนอนก็ร้องไห้ตื่นนอนขึ้นมาก็ทั้งเหม่อทั้งเพ้อทั้งลอยอยู่ตลอดเวลา ลักษณะเหมือนคนที่ควบคุมอารมณ์ของตัวเองไม่ได้นะครับ จนกระทั่งมันมีอยู่วันหนึ่ง ซึ่งวันนั้นตัวคุณแม่เนี่ยแกนั่งอยู่ข้างล่างนั่งอยู่ชั้นหนึ่งก็นั่งดูทีวีไปตามประสานะครับ แต่แล้วอยู่ๆเนี่ยแม่แกได้ยินเสียงดังตึง ตึงตึง ดังเหมือนมีคนเคาะอะไรบางอย่างอยู่ข้างบนบ้าน แกก็ตะโกนเรียกชื่อ พี่สาว แต่ว่ามันก็ไม่มีใครขานรับตอบกลับมา ซึ่งในบนบ้านเนี่ยมันก็มีแค่พี่สาวอยู่แค่คนเดียวนะครับ ด้วยความที่ว่าแม่แกเรียกแล้วไม่มีใครขานตอบรับเนี่ย แกก็เลยตัดสินใจเดินขึ้นไปดู ซึ่งระหว่างทางเดินที่เดินขึ้นไปเนี่ย เสียงมันก็ยังคงดังอยู่ตลอดเลยนะตึง ตึงตึง พอแม่แกเปิดประตูเข้าไปในห้องเนี่ย ปรากฏว่าสิ่งที่แกเห็นอยู่ในตอนนั้นก็คือ แกเห็นลูกสาวตัวเองอะ นั่งพับเพียบ แล้วก็ใช้หัวเนี่ยโขกเข้ากับกำแพงดังตึง ตึงตึง จนเลือดตรงบริเวณหน้าผากเนี่ยมันไหลหยดลงมาที่พื้นเลยนะ พอแม่แกเห็นแบบนั้นนะแกก็ตกใจมากเลยตกใจสุดขีดว่าลูกเป็นอะไรทำไมถึงต้องเป็นขนาดนี้ด้วย ก็รีบวิ่งเข้าไปไปคว้าตัว ซึ่งตัวพี่สาวเองเนี่ยตอนที่โดนคว้าตัวมาก็ยังคงทำตัวเหมือนโขกกำแพงอยู่นะโขกไม่หยุดเลย ซึ่งตัวแม่เองก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าคนในบ้านตอนนั้นก็ไม่มีใครอยู่เลยสักคนมีแค่แม่กับพี่สาวอยู่แค่คนเดียว แม่แกก็เลยรีบวิ่งไปหาเพื่อนบ้านแถวนั้นแล้วก็ตะโกนให้มาช่วย ขอความช่วยเหลือหน่อย ชาวบ้านแถวนั้นก็ขึ้นมาแล้วก็ หากันพากันจับตัวแล้วก็หาเชือกเนี่ยมารัดมามัดมือมัดเท้าของตัวพี่สาวไว้ เพื่อที่ว่าจะสงบสติอารมณ์เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยพี่สาวจะดิ้นแล้วก็อาละวาดไปเลย คราวนี้พอหลังจากที่ควบคุมตัวควบคุมสติอารมณ์ได้แล้วเนี่ยมันก็เริ่มนิ่งลงเบาลงเบาลง หลังจากนั้นเองทางคุณแม่แล้วก็ทางครอบครัวเนี่ยก็คอยประคับประคองดูพี่สาว ไม่ให้ห่างสายตาเลยก็คือ คอยดูอย่างดีเพราะว่ากลัวพี่สาวจะเป็นแบบนี้อีก ซึ่งตัวพี่สาวเนี่ยก็ดีอยู่ประมาณสัก 2-3 วันนะ พอมาเข้าวันที่4เนี่ย เธอเริ่มมีอาการหนักขึ้น ช่วงนั้นเนี่ยเธอเหมือนมีอาการที่เป็นโกรธง่ายโมโหง่าย เธอมักจะตะโกนเรียกชื่อแฟนก็คือชื่อต้าเนี่ยครับตะโกนต้าต้าต้า แต่ว่าครั้งนี้เธอตะโกนคำว่าออกไป อย่า อย่าต้าออกไปอย่า อารมณ์เหมือนประมาณไล่ตะเพิดอะไรประมาณนั้นนะครับ พอตัวคนเป็นพ่อเนี่ยคนเป็นพ่อเป็นแม่เห็นแบบนั้นก็ตกใจกลัว คิดว่าลูกเนี่ยจะเป็นอะไรหรือเปล่าก็เลยวิ่งเข้าไปกอดไปถามว่า เป็นอะไรลูกหนูเป็นอะไรหรือเปล่า ซึ่งตัวพี่สาวเองเนี่ยก็ไม่ยอมบอกนะว่าตัวเองเห็นอะไร จนสุดท้ายแล้วพ่อแกก็คะยั้นคะยอบอกว่าบอกมาเถอะเห็นอะไรก็บอกมาจะได้ช่วยกันแก้ไข คือเหมือนตอนนั้นนะตัวพี่สาวเองเธอก็ไม่ค่อยมีสติไม่ค่อยรับรู้เนื้อรู้ตัวด้วยนะครับเหมือนเธอทำไป ตามจิตใต้สำนึกเธอมากกว่า แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพ่อก็คะยั้นคะยอถามมาจนได้ว่าที่เป็นแบบเนี้ยไล่ต้ามันทำไมเห็นอะไรต้ามันมาทำอะไรให้หรือเปล่า จนพี่สาวก็มาเฉลยว่า ช่วงกลางคืนเนี่ย เธอเห็นว่าต้าเดินเข้ามาในบ้านเรา แต่ว่ามาในสภาพที่ไม่ดีนะ แล้วก็เดินเข้ามาที่ห้องของพี่สาวเนี่ยมายืนที่ปลายเตียง แล้วก็มาบอกว่า ไปอยู่ด้วยกัน เราจะต้องไปอยู่ด้วยกัน ซึ่งตัวพี่สาวเนี่ยก็กลัวกลัวมากด้วยเพราะว่าต้าเนี่ยมาไม่ดี คนที่เป็นพ่อเป็นแม่ก็กลัวกลัวว่าลูกจะโดนเอาชีวิตไปนะครับ ก็เลยตั้งใจว่าจะเอาตัวพี่สาวเนี่ยเข้าไปนอนด้วยในห้องไปนอนรวมกับพ่อกับแม่นั่นแหละ แต่ว่า พอเอาตัวพี่สาวไปนอนกับพ่อกับแม่ มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรให้ดีขึ้น ตกกลางดึกพี่สาวก็ยังคงเพ้อแล้วก็พูดเหมือนเดิมว่า ต้าอยาอยาต้าอยา คราวนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงกันละ ตัวคุณพ่อเองก็เลยตัดสินใจ พาลูกไปหาหมอ ซึ่งหมอในที่นี้ก็คือหมอธรรมนะครับเป็นหมอดูหมอธรรมที่ทางคุณพ่อคุณแม่แกนับถือนั่นแหละ พอไปหาหมอธรรมแล้วเนี่ยสิ่งที่ได้รับคำตอบจากหมอธรรมในตอนนั้นก็คือ แกบอกว่า ผู้หญิงคนนี้ก็คือตัวพี่สาวเนี่ยมีวิญญาณของใครบางคนตามติดอยู่นะ ซึ่งมันเป็นบ่วงกรรมที่เขาทั้งคู่เนี่ยทำกันไว้แล้วก็รับปากกันไว้ ถ้าอยากให้ลูกสาวหาย ให้ไปทำบังสกุลเป็นบังสกุลตาย แล้วก็ให้พระท่านตัดบ่วงกรรมของทั้งคู่ อารมณ์เหมือนประมาณว่าเหมือนทั้งคู่เนี่ยให้คำมั่นสัญญากันนะครับว่าจะอยู่ด้วยกันตลอดไปตอนที่ผู้ชายมาถามว่าจะแต่งงานด้วยหรือเปล่าอะไรหรือเปล่านะครับ คราวนี้พอหมอธรรมเขาแนะนำมาแบบนั้นเนี่ย ทางคุณพ่อคุณแม่ก็ทำตามที่บอกก็คือ ไปที่วัดไปหาพระแล้วก็บอกให้ท่านเนี่ยทำพิธีบังสกุลเป็นบังสกุลตายสะเดาะเคราะห์ให้หน่อยแล้วก็ตัดบ่วงกรรมให้หน่อย ซึ่งทางหลวงพ่อเองท่านบอกว่าท่านทำให้ได้นะไอ้สะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าไอ้การตัดบ่วงกรรมเนี่ยท่านทำไม่ได้จริงๆเพราะว่าเหมือนกับว่ามันเป็นกรรมใครกรรมมันเนาะใครผูกคนนั้นก็ต้องแก้ซึ่งท่านไม่สามารถที่จะทำให้ได้ ในตอนนั้นเองหลวงพ่อท่านก็ทำให้แค่บังสกุลเป็นบังสกุลตายแล้วก็สะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตา ทำบุญใหญ่ไปตามภาษาทั่วไปนะครับ คราวนี้พอ ท่านตัดบ่วงกรรมไม่ได้เนี่ย ทางพ่อทางแม่ก็เลยกลับมาหาหมอธรรมเหมือนเดิม แล้วก็บอกกับท่านว่า หลวงพ่อที่วัดเนี่ยท่านไม่ได้ทำให้การตัดบ่วงกรรมเนี่ย หมอธรรมทำให้หน่อยได้ไหม ซึ่งหมอธรรมก็ตกลงทำพิธีตัดบ่วงกรรมให้ ซึ่งตอนนั้นก็ใช้เวลาอยู่ประมาณสักวันสองวันเลยแหละกว่าจะทำพิธีเสร็จ คราวนี้พอหลังจากที่ทำพิธีตัดบ่วงกรรมอะไรทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ดูเหมือนกับว่าตัวพี่สาวเองเริ่มที่จะมีอาการดีขึ้น จากที่นอนละเมอนอนเพ้อในช่วงเวลากลางคืนเนี่ย ก็ไม่เป็นละไม่ได้มีการเพ้อไม่มีการละเมอเหมือนในช่วงเวลากลางคืนละ แต่พอหลังจากนั้นมาผ่านมาได้ประมาณสัก3วัน ทางครอบครัวของพี่สาวเนี่ย ก็ได้มารู้ว่าหมอธรรมคนเนี้ยที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันเนี่ย แกเสียชีวิตแล้ว ซึ่งอันเนี้ยก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเสียชีวิตเพราะอะไร แกอาจจะเป็นป่วยด้วยโรคประจำตัวหรือว่ามีอะไรบางสิ่งบางอย่างมาทำให้แกเสียชีวิตหรือเปล่า ซึ่งอันเนี้ยถ้าเรามองในมุมของเรานะ ตัดเรื่องการที่เสียชีวิตเองโดยอัตโนมัติไปก่อนนะ มันอาจจะเป็นการที่หมอดูคนนี้ไปยุ่งกับบ่วงกรรมที่ ต้ากับพี่สาวเนี่ยมีพันธะกันหรือเปล่า พอไปตัดบ่วงกรรมปุ๊บก็เหมือนกับว่าหมอคนนี้แกรับกรรมนั้นมา แล้วต้าเนี่ยอยากจะมาเอาชีวิตแฟนสาวไปอยู่ด้วย กลับกลายเป็นว่ามาเอาชีวิตหมอคนนี้ไปแทนหรือเปล่านะอันนี้เป็นแค่มุมมองความคิดของผมเท่านั้นเอง ส่วนถ้าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยว่าคิดเหมือนกันหรือเปล่า ซึ่งมันอาจจะเป็นการที่หมอดูท่านถึงคราวเสียถึงคราวเคราะห์ที่จะต้องเสียชีวิตไปโดยธรรมชาติก็ได้เหมือนกันอันนี้ก็ไม่ทราบได้นะครับ แต่ว่าพอหลังจากที่ทางครอบครัวเนี่ยรู้ว่าหมอธรรมท่านเนี้ยเสียชีวิตไป ซึ่งพ่อแม่ของพี่สาวแกก็คิดเหมือนผมนั่นแหละ แกก็เลยให้ลูกสาวแกเนี่ยไปบวชชีพราหมณ์7วัน เพื่อเป็นการขอบคุณแล้วก็เป็นการขอโทษขอขมากรรมที่ ไม่รู้ว่าหมอคนนั้นน่ะมารับเคราะห์รับกรรมแทนหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆเนี่ยก็คืออาการพี่สาวเนี่ยดีขึ้น แม่ก็เลยให้ไปบวช7วันเป็นการทดแทนเหมือนเป็นการสะเดาะเคราะห์ ไปในตัวเองนะครับ ซึ่งหลังจากที่ตัวพี่สาวบวชกลับมาก็ อาการดีขึ้นเป็นลำดับลำดับ จนกระทั่งเวลาก็ผ่านไป ตัวพี่สาวเองเธอก็มีสามีมีครอบครัวมีลูกแล้วนะครับปัจจุบันเนี่ยก็อายุเยอะกันหมดแล้วล่ะในเรื่องที่ผมเล่ามาเนี่ยก็ เพราะว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่ปีพ.ศ. 35นะครับทั้งตัว คุณเด่นเองตัวเพื่อนเขาเองที่ชื่อจอมแล้วก็ตัวพี่สาวเนี่ยก็ต่างมีลูกมีครอบครัวไปกันหมดแล้ว ซึ่งเรื่องราวที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ยมันก็จบไปตั้งแต่ตอนที่พี่สาวสึกออกมานั่นแหละนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่คุณวัดเขาได้ส่งเข้ามานะครับ ที่เรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นกับเพื่อนสนิทของเขา ที่เกือบจะเสียพี่สาวไปถ้าไม่เสียโดยการจากตายก็เป็นการจากเป็นนั่นแหละก็คือ กลัวว่าพี่สาวเนี่ยจะสติสตังกลับมาไม่เหมือนเดิมแล้วแต่โชคดีตรงที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ยังคงกลับมาได้ดีเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าคนที่เสียไปก็คือคนที่ชื่อต้าที่เป็นแฟนเขาแล้วก็ คนที่อยู่ร่วมในเหตุการณ์นั้นด้วยก็คือหมอธรรมคนนี้นี่แหละ และถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ฟังกันมาจนจบแล้วนะครับคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยหรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีประสบการณ์คล้ายๆกับคุณวัดเนี่ย ก็สามารถแชร์คอมเมนต์สั้นๆได้ ผมก็จะไล่อ่านแล้วก็ไล่ตอบทุกๆคอมเมนต์เหมือนเช่นเคยนะครับ ไว้พบกันใหม่ในค่ำคืนหน้าว่าผมจะนำเรื่องราวของใครมาเล่าให้ฟังกันอีก สำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับตัวผมเองก็ยังไม่ค่อยหายดีสักเท่าไหร่ สำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านเลยนะครับ